ครับ เขาเจ้าซีดเบ็ดปลาตั๊ว กระชังปลาเด้อครับพี่น้อง มาตรฐานบ่นี่ครับ เฮ็ดแบบมาตรฐานกันเลยครับ โครงเหล็กครับ มาปีนี้ นี่เลยครับ วันที่ 1 มิถุนาครับ ลงลูกปลาเด้อพี่น้องนี่ครับ มาตรฐาน ย่างก็บ่ตกเด้อพี่น้องนี่ครับ เวลาเฮาเกียปลามันก็จะบ่ตกครับ มันก็ได้มาตรฐานดีเลยพี่น้องนี่ครับ ยาวลาดๆ ไปพุ้นเด้อพี่น้อง 50 กระชังเด้อพี่น้องปีนี้ มาตรฐานแข็งแกร่งแข็งแรงครับ เรียบร้อยแล้วครับ ลงมาสู่ท้องเขื่อนลำปาวแล้ว ความยาวประมาณ 140 150 เมตรครับ โครงสร้างครับ เชื่อมเองนะครับ เฮ็ดเอง คันจ้างช่างเพิ่นเฮ็ดให้ มันจะเอาหลุมละ 800 ครับนี่ ฝีมือครับ แคนเชื่อมเองเลยครับนี่ เฮ็ดเป็นมาตรฐานในโครงสร้างเลยครับ นั่นคือกระชังเลี้ยงปลาสมัยเก่ามันจะเป็นไม้ไผ่เหมือนครับ เวลาเฮาย่างมันจะตกครับ ครับ แต่ของเฮานี่เฮ็ดแบบมาตรฐานครับ โครงสร้างเป็นเหล็ก นี่ครับ มันจะมั่นคง ใช้ได้อยู่ประมาณ 10 กว่าปีเด้อพี่น้อง เฮาเฮ็ดโครงเหล็กนี่ครับ เฮ็ดมาตรฐานกันเลย 7 ถึง 10 ปีครับ ไม้ไผ่มันจะอยู่ได้ประมาณ 2 ปีนะครับ เนี่ยครับ เอาละครับ ยาวไปพุ้นแล้วครับ บ่ย่างไปดอกครับ ยังบ่ทันลงลูกปลาอยู่ นี่ครับ กระชังปลานะครับ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ที่เขื่อนลำปาว จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ถังเฮาจะใช้ถังใหม่กันเบิดเลยเด้อพี่น้องนี่ครับ 100 กว่าลูก เป็นถังสี ถังอันครับ เป็นลูกใหม่กันเลยครับ นี่ครับ 100 กว่าลูกเด้อพี่น้อง ถังละ 590 บาทนี่ครับ จำนวน 100 กว่าลูกก็ประมาณ 50,000 กว่าบาทนี่แหละครับ เนี่ย เหล็กก็ประมาณแสนกว่าครับ เฮ็ดแบบมาตรฐานกันเลยครับ เนี่ย ผู้ใดพี่น้องอยากมาเล่นมาเที่ยวนำก็บ่ต้องย้านตกแพแล้วครับ บาดนี้มาตรฐานแล้ว เฮาเฮ็ดมั่นคง แน่นหนาถาวรกันเลยครับ นี่ฮอยเชื่อมต่อครับนี่ ทางย่างเลยพี่น้องนี่ครับ เหล็กหน้าสามนี่ครับ เฮาเชื่อมต่อ อันนี้หน้าสี่เด้อพี่น้องนี่ครับ อันนี้หน้าสาม นี่ครับ หน้าสาม อันนี้หน้าสี่เด้อพี่น้อง เหล็กหน้าสาม หน้าสี่ เฮาใส่กันมามาตรฐานนี่แฮง นี่ครับ เหล็กใหญ่ๆ ย่างก็บ่ต้องย้านตกครับ บาดพี่น้องย่างอาดๆ อาดๆ มาพี้เลย โอ้ นี่ครับ ลงมาแล้วเด้อพี่น้อง ลงมาสู่ท้องเขื่อนลำปาวเรียบร้อยแล้วครับ บ่ต้องย้านตกแล้วครับพี่น้อง กลับหน้ากลับหลังก็บ่ต้องย้านนะครับ บัดนี้เอาโครงสร้างมาตรฐานกันเลยครับ ลงทุนเกือบ 200,000 บาทครับ ซื้อถัง ซื้อเหล็กมาเชื่อมมาต่อ จ้างช่างจ้างหยังซอยแหน่ก็เกือบ 200,000 บาทครับ เนี่ยครับ นี่ละแพ หม่องพักหม่องอาศัยครับ หม่องนอนเว็น เกี่ยวปลาเลี้ยงปลาเมื่อยแล้ว เฮาก็มีหม่องนอนเว็นนอนหยังเลยครับ นี่เป็นกระต๊อบกระท่อมแล้วครับ มีทุกอันครับ ก่อสร้างเพิ่นก็สิมีนี่ครับ ใกล้ๆ กันก็สิมีกระท่อมก็หยัง นี่ครับ มีหม่องพักหม่องอาศัย หลบแดดหลบลมเลยพี่น้อง นี่ครับ บางคนเพิ่นบ่มีเพิ่นก็อาศัยขึ้นเร็วมาเร็วไปเร็วครับ นี่เพิ่นจะใส่ร่มครับ นี่ครับ ครับ